ท่ามกลางสังคมที่แปรผัน หากมีใจมุ่งมั่น ย่อมสร้างฝันได้ดังใจ รามิตาแอนด์บิวตี้นี่ไง เปิดโอกาสให้เพื่อนไทย มีเงินใช้ไม่อับจน
สวัสดีค่ะ เรามีนัดกันนะคะกับรายการรมิตาวาไรตี้ค่ะ เช่นเคยเลยอยู่กับแชร์นะคะ วิยดาพีรรัตกุลค่ะ และ
ผมใจกล้ากระดำดวนครับ
ใช่แล้วค่ะ เราเป็นพิธีกรร่วมกันนะคะสำหรับรายการในวันนี้
ครับผม
และช่วงนี้ค่ะสำหรับช่วง
ลามิตาโช
รมิตาโชเด
โชเดะ
ช่วงรมิตาโชเดะ by อาจารย์สรรชัย
อยู่กับอาจารย์สรรชัยนั่นเองนะคะและแน่นอนคนที่ส่งคำถามกันเข้ามาผ่านทาง
ใช่แล้วครับ
เอส เอ็ม เอส ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีมากอีกแล้ว เราทำการแรนดอมมานะคะ
ครับผม
ได้มาหนึ่งท่านค่ะ คือคุณบุญเหลือนั่นเอง
บุญเหลือนั่นเองถูกต้องแล้วครับ
นะคะต้องบอกก่อนว่าคุณบุญเหลือนอกจากส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาแล้วนะ
ครับ
ครับผม
คะยังมีการโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะบอกว่าชีวิตค่อนข้างลำบากนิดนึงอยากจะทราบว่าลำบากเนี่ยเป็นเพราะพื้นฐานดวง
ครับผม
หรือเป็นเพราะกรรมเก่าของเขา หรือว่าเรามีสิทธิ์ในการพลิกฟื้นชีวิตตัวเองได้หรือไม่อย่างไร ก็เลยเรียนถามอาจารย์ตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็สำหรับชีวิตคุณบุญเหลือเนี่ยนะครับเป็นชีวิตที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับเป็นชีวิตที่ลำบาก
ค่ะ อ๋อ
นะครับเริ่มต้นนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าความหวังในชีวิตเนี่ยอนาคตเนี่ยอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณบุญเหลือเนี่ยก็มีโอกาสได้โทรศัพท์มาคุยนะครับคุย
อืม ค่ะ
ครับผม
เสร็จปุ๊บแล้วก็มีโอกาสได้สนทนากันนะครับแล้วก็
อืม
ให้วันเดือนปีเวลาเกิดมา
ค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยนะครับซึ่งคุณบุญเหลือเนี่ยเขาเกิดวันที่สามธันวา
ครับ
คศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ
อืม
เลยเวลาเกิดก็คือประมาณ สิบเอ็ดจุดสองสอง น
อ่า
นะครับก็คือประมาณเกือบเที่ยงแหละ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งพอผูกดวงขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณบุญเหลือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนเกิดปีกุลนะครับ
ค่ะ
ครับ
กุลก็คือหมูครับ
อืม
แล้วก็เดือนเกิดเนี่ยนะครับก็เป็นกุลอีก
อ่า
ส่วนวันเกิดนะครับเขาเรียกว่าเป็นจอ
อ่า
เป็นจอเขาเรียกว่าจอธาตุน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเวลาเกิดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นไฟโง่
อ๋อ
นะครับโง่ก็คือ
อืม
ครับผม
มะเมีย
ค่ะ
นะครับก็คือม้าพอผูกดวงขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคุณบุญเหลือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนดิถี
อืม
ธาตุน้ำนะครับซึ่งซึ่งในดวงเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคุณบุญเหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูนะครับ
ค่ะ อืม
ปีเกิดเป็นหมูเดือนเกิดเป็นหมูนะครับแล้วแล้วก็ดิถีเนี่ย
อืม
ก็ยังเป็นธาตุน้ำอีกดวงนี้เนี่ยก็จึงมีธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ่าทำให้
ครับ
ครับ
ลำบาก
คือธาตุน้ำเยอะเนี่ยนะครับก็พอมาดูธาตุน้ำห้าธาตุด้วยกันเนี่ยจะเห็นว่าธาตุน้ำเนี่ยเยอะที่สุดเลย
อืม อืม
ส่วนธาตุที่น้อยนะครับลดหลั่นลงมาเนี่ยก็จะเป็นธาตุทองนะครับธาตุไม้ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยนะครับถ้าจะให้วิเคราะห์จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าดวงนี้ถ้าถ้าน้ำเข้ามาเนี่ยดวงนี้เสียหาย
อ๋อ
ถ้าทองเข้ามาก็ยังจะเสียหายเหมือนกันเพราะว่าในตำราจีนเนี่ยเขาบอกว่าทองไปเกิดน้ำ
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ น้ำเนี่ยไปเกิดไม้ถูกไหมครับทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าทองไปเกิดน้ำน้ำเยอะอยู่แล้วก็ก็ยิ่งเสียหายถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็คือว่าควรจะมีไม้ไฟดินนะครับซึ่งจะเป็นสามตัวเนี่ยที่ให้ประโยชน์
อ่า อืม ค่ะ
ครับผม
พอเรามาดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับในชีวิตที่ขึ้นดวงโป้ยี่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แปดตัวอักษรนะครับเราจะเห็นว่าตัวปีเกิดนะครับแล้วก็เดือนเกิดเนี่ยเป็นกุลนะครับใน
ครับ
อืม
ภาษาจีนเขาบอกว่าปีเกิดกับเดือนเกิดที่เป็นกุลเนี่ยในภาษาจีนเขาบอกว่ามันเฮงกัน
ค่ะ
ครับ
เฮงก็คือเขาบอกว่าทุกข์
มันทุกข์
อ๋อ
ครับ
คือ
ทุกข์ก็คือทุกข์ในในฐานตัวนี้ก็หมายถึงว่าทุกข์ตัวเองทุกข์ใจตัวเอง
อืม
ครับผม
ทุกเรื่องเอ่อเรื่องผู้ใหญ่เรื่องอาชีพ
อืม
ครับ
นะครับนี่ก็คือในดวงเนี่ยกำหนดมาอย่างนี้
อืม ค่ะแปลว่าเขาลำบากเขาทุกข์ใจนี่เป็นเพราะพื้นฐานดวง
นะครับ พื้นฐานดวงเนี่ยนะครับคือเขาเกิดมาเนี่ยด้วยด้วยความที่ลำบาก
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้เราเราเองเนี่ยเราก็ต้องมาดูต่อนะครับว่าในความลำบากของเขาเนี่ยนะครับ เอ่อเขามีโอกาสนะครับที่จะรวยได้ไหม
ครับผม
ทีนี้เราก็ต้องมาดูถนนชีวิต
อ่า
ครับ
ว่าว่าถนนชีวิตของเขาเนี่ยจะมีตัวส่งเสริมหรือเปล่านะครับซึ่งในในที่นี้เนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะหาออกมาในแต่ละช่วงของอายุเราจะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เห็นว่าตอนอายุสิบเก้านะครับถึงอายุยี่สิบสามเนี่ยเขาบอกว่าดวงเนี้ยไปเจอไปเจอเนื้อคู่เหมือนกันแต่ก็
ครับ
อืม
แต่ก็มีปัญหา
ค่ะ
อืม
คือเจอรักแต่ไม่สมหวัง
อ
ครับผืม
คือมีอุปสรรคบางอย่างซึ่งบางครั้งอาจจะด้วยด้วยอุปสรรคอาจจะไม่มีตังค์หรืออาจจะไม่รู้จะไปขอเขาอะไรยังไงผ
ม อืม
ครับ
ู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนี่ก็คือปัญหาของเขา
ต้องเลิกลากันไป
ครับก็พออายุยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดนะครับท่านสามารถจะดูตัวอักษรจีนได้นะครับ
ค่ะ อืม
คืออายุยี่สิบสี่เนี่ยถึงอายุยี่สิบแปดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไปเดินตัวธาตุทองเมื่อกี้ที่ผมพูดให้ฟังไง
ค่ะ
ครับ
พอเดินธาตุทองปุ๊บเนี่ยทองไปไปเกิดน้ำน้ำก็เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชีวิตตอนอายุยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเนี่ย
เจอน้ำ อืม ก็ยังลำบาก
เป็นชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอน
ครับ
อืม
ยังไม่มีแก่นสารยังหาอะไรไม่ได้
โอ้
พอมาอายุยี่สิบเก้านะครับ
ค่ะ
ถึงอายุสามสิบสามก็มาเจอธาตุธาตุเขาเรียกว่าธาตุไฟนะครับไฟตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นชีวิตที่เขาเรียกว่าเจอวิบากนะครับคือเป็นเป็นไฟที่เขาบอกว่าเป็นไฟที่ไม่ถูกกับปีกุล
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยคุณบุญเหลือนะครับปีเกิดกับเดือนเกิดเนี่ยเป็นกุล
อืม
นะครับพอมาเจอไฟตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยไม่ดีเลย
อ๋อ
แทบจะชอบเขาเขาบอกว่าชีวิตแทบจะต้องติดดิน
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีปัญหาติดขัดเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องคดีความต่างๆจะเกิดขึ้นในช่วงนี้
ค่ะ อืม อ๋อ ฟังแล้วเครียดเลยชีวิตคุณบุญ
นะครับ ครับ
ใช่แล้วครับ
เหลือ นะคะแล้วเราจะมีโอกาสพลิกฟื้นชีวิตไหมคะ
เนี่ยครับคือ คือคือผมถึงบอกไงครับว่าดวงอย่างเงี้ยนะครับเวลาท่านเจอทุกเนี่ยนะครับท่านอย่าท้อ
อืม อืม
ท่านต้องสู้ใจต้องเด็ดเดี่ยวแล้วก็มั่นคง
ค่ะ
ครับผม
นะครับคือเราต้องมีความหวังตลอดนะครับอย่าท้อถอย
อืม ค่ะ
พอมาอายุสามสิบสี่ถึงสามสิบแปดเนี่ยครับก็เดินธาตุทองอีกครับชีวิตก็ยังไม่ดีถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ ยังไม่ดีอยู่ สี่สิบแล้ว
เพราะว่าธาตุทองตัวเนี้ยเป็นเขาบอกว่าเป็นชีวิตที่เล่ร่อน
ค่ะ
ครับ
หาหลักยังไม่เจอ ยังไม่พบว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำอะไรในชีวิต
อ๋อ ยังทำมาแก่นสารไม่ได้อืมค่ะ
ใช่เพราะนั้นเพราะนั้นที่ผมบอกว่าเวลาดวงไม่ดีต้องอดทนนะครับ
อืม
อย่างอย่างนี้มีโอกาสพลิกผันชีวิตได้ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับผมจะพูดต่อไปนะครับ
ครับผม
พอหลังจากที่ตัวธาตุทองเนี่ยหมดเมื่ออายุ สามสิบแปด นะครับ
อืม
ตอนนี้แหละครับจะเริ่มมาเดินธาตุไม้แล้ว
อ๋อ
ครับผม
นะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยไปเกิดไม้ถูกไหมครับเพราะนั้นน้ำตัวนี้ที่เยอะอยู่แล้วเนี่ยพอมาเจอธาตุไม้อยู่
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งคุณบุญเหลือเนี่ยมีน้อยอยู่
อ่า ค่ะ
ไม้ตัวนี้ก็จะเริ่มเติบใหญ่
อ่า
ครับ
นะครับ ทีนี้พอมาเจออายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม เนี่ยเขาบอกว่าชีวิต
ค่ะ
พกผัน
อืม
นะครับ จากที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้เป็นไปได้นะครับชีวิตเนี่ยขึ้นพลิกผันโดยที่ดีขึ้นแบบ
ค่ะ อืม อืม
น่าใจหาย
ค่ะ
ครับ
จะได้ตัวนะครับตัวส่งเสริมเนี่ยไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของวันเกิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเกิดเขาบอกว่าวันเกิดคุณบุญเหลือเนี่ยเป็นวันจอนะครับ
อืม
พอมาเจอธาตุไม้ตัวนี้ซึ่งจอตัวเนี้ย มันก็จะมาเจอเรื่องธาตุไม้ไม้ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นไม้ที่ให้คุณกับจอ
ค่ะ
ครับ
เปรียบแล้วเนี่ยก็เหมือนกับลักษณะเหมือนกับ ตัวเถาะกระต่าย
ค่ะอืม
ครับ
กระต่ายกับกับจอเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นคู่
ค่ะ
สมพล
อ่า
ครับ
แล้วก็เป็นเขาเขาบอกว่าเป็นหลักฮะ
ปัจจุบันคุณบุญเหลืออายุเท่าไหร่นะคะ
ปัจจุบันนี้นะครับคุณบุญเหลือเนี่ยอายุ
อายุ
สี่สิบเอ็ด นะครับ
อ้าวก็อยู่ในช่วงของจังหวะชีวิตขึ้นพอดี
เพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยคุณบุญเหลือเนี่ยครับดีมาตั้งแต่อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วตั้งแต่สามสิบเก้า
อ๋อ
แล้วครับ
ค่ะ คือไปเจออะไรที่เกี่ยวข้องกับธาตุไม้ด้วย คือตามดวงก็คืออยู่ในช่วงของจังหวะธาตุไม้อยู่แล้วแล้วถ้าทำธุรกิจทำการงานเกี่ยวข้องกับธาตุไม้
ใช่ใช่ ก็ก็ดวงนี้
จะดีเลย
ดวงนี้เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับว่าดวงนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องไม้เรื่องไฟแล้วก็เรื่องดินนะครับ
ค่ะ อ๋
ครับ
ดวงนี้ก็สามารถที่จะดี
อ อืม เช่นทำอาชีพเกี่ยวข้องกับสมุนไพร
ได้
อ่า เกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างธุรกิจของละมิตา
ของลามิตาของเราใช่แล้วครับ
ครับ
เออ
ในส่วนของลามิตาของเราก็เป็นธุรกิจขายตรงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเน้นในเรื่องของสมุนไพรไทยเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจกับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อ๋อเข้าทางเลย ค่ะ บางคนอาจจะดูอยู่ เอ๊ะ เรามาลิงก์กันหรือเปล่า เพื่อแบบเมคดวงขึ้นมาหรือเปล่า เพื่อเราอยากจะขายละมิตา
ครับผม
ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมอันนี้เรายืนยันจริงๆว่าเป็นดวงของผู้ประสบการณ์จริงเลย
ไม่ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะเราเดินเดินธาตุมาจนถึงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม เนี่ยเป็นช่วงจังหวะขาขึ้น
อ่า
ครับ
แล้วมาเจอกับ
ชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้
มาเจอกับธาตุที่ตรงกันด้วยตามดวงคือธาตุไม้
ครับผมธาตุ
ใช่ครับ
นะคะเอาแล้วหลังจากนี้อะคะ
ไม้ครับทีนี้ ทีนี้มาดูต่อนะครับ
ค่ะ
พอหลังจากที่เขาเริ่มที่จะ
อืม
เริ่มที่จะตั้งตัวได้ตั้งหลักได้นะครับเราก็จะมาดูว่าอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยจะทะยานไปถึงไหน
ค่ะ อืม อ
ครับ
จะทะลุฟ้าหรือเปล่านะครับ
ืม ค่ะอืม
ซึ่ง เขาบอกว่า พออายุ สี่สิบสี่ นะครับถึง สี่สิบแปด มามาเจอเอาธาตุดินธาตุดินตัวนี้เขา
ครับ
อืม
บอกว่าเป็นเป็นบีก็คือเป็นมะแม
เป็น
ค่ะ
ซึ่งมะแมเนี่ยครับก็จะไปถูกกับตัวคุณนะครับซึ่งคุณเนี่ยเขารองรับอยู่แล้วก็คือมี
น้ำแมว ครับผม
อ่า
ทั้งปีเกิด
ครับ
และก็เดือนเกิด
ครับ
ซึ่งพอมาเจอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นฮะทั้งสองอย่างเลยฮะทั้ง
อ่า
ครับผม
ปีเกิดด้วยแล้วก็เดือนเกิดด้วย
ครับ
ค่ะ
ถามบอกว่า อะไรมันก็เป็นไปได้หมด
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าดวงนี้ก็โชเดะทันทีครับ
โชเดะนี่เลย
โชเดะ คือชีวิตประสบความรุ่งโรจน์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ครับดวงนี้เนี่ย ครับดวงนี้เนี่ยนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
ดีขึ้นเสร็จแล้วมาเจออีกดวงหนึ่งมาเจออีกราศีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พออายุ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสาม
อืมค่ะ
ครับ
ดวงนี้เนี่ยไปเจอเอาไม้ใหญ่
แปลว่าอะไรคะ
ครับ
ไม้ใหญ่นะครับเขาบอกว่าเป็นไม้กะ
อืม
ไม้กะเนี่ยนะครับน้ำเขามีเยอะอยู่แล้วถูกไหมน้ำมีมหาศาลเลย
อืม
ครับผม
พอมาเจอไม้กะปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะ
ส่งเสริมกัน
ดุง ดูดนะครับ
อืม
ดูด
เอาน้ำที่มีอยู่เนี่ยเยอะขึ้น
อ่า
ครับผม
มาทำให้ตัวเองเนี่ย ใหญ่โต
ใหญ่โตขึ้น
นะครับ
รุ่งโรจน์ยิ่งขึ้น
ครับซึ่งราศีตัวนี้นะครับเขาบอกว่า ความสำเร็จเนี่ยไม่ธรรมดา
อืม นี
ครับผม
่
จะมีชื่อเสียงมีงานโดยที่มีคนเอามาให้
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็
อ๋อ
มีคำถามออกมานะครับคุณบุญเหลือบอกว่าแล้วผมเนี่ยจะเล่นการเมืองได้ไหม
ค่ะ
ผมบอกว่าดวงราศีตัวนี้นะครับถ้าคุณอายุ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสาม เมื่อไหร่นะครับ
ครับ
โอกาสที่คุณจะเป็นนักการเมืองนะครับท้องถิ่นที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมีโอกาสสูง
โอ้ต้องโชเดะ
ครับโชเดะ
โชเดะเลย
ครับผม
นั่นแหละครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจังหวะชีวิตของคุณบุญเหลือดีขึ้นแล้วนะคะนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะจากอายุ
ใช่ครับ
สี่สิบเอ็ด เลยแหละ
ครับ
ครับผม
จนกระทั่งถึง ห้าสิบสาม เลยเป็นจังหวะที่เรียกว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตผ่านการฝึกฝนแล้วก็ดิ้นรนนะสู้
ครับนี่
ครับผม
ชีวิต
ครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าชีวิตสุดๆนะครับ
อ่า สุดๆ
ครับผม
เนี่ยครับชีวิตต้องสู้
เลย นะคะอย่าไปท้อแท้ต่อโชคชะตานะคะ
ครับผม
ครับผม
เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ฝากดวงกันเข้ามาแล้ววันนี้อาจารย์สรรชัยก็ได้โชว์เดย์กันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถฝากดวงมาแบบนี้ได้เช่นกันย้ำนะคะช่องทางของเรา เอส เอ็ม เอส ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สอง แปด สอง แปด นะคะฝากวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดด้วยสำคัญมากๆฝากกันเข้ามาแล้วก็คำถามที่คุณสนใจเป็นพิเศษให้อย่างมากสุดสามคำถามเท่านั้นนะคะส่งกันเข้ามาเดี๋ยวเราจะมีการแรนดอมนะคุณใจกล้า
ครับผม ถูกต้องครับทุกสัปดาห์เลยนะครับ
นะคะ ทุกสัปดาห์เลยเราสามารถติดตามดูได้ไหมคะว่าเราจะมีการแรนดอมออกอากาศสัปดาห์ไหน
ครับติดตามได้ที่ที่เว็บไซต์ของบริษัทลามิตา
อืม
Health and Beauty ครับ
ค่ะแน่นอนเลยนะคะตามที่ปรากฏหน้าจอ ดับเบิลยู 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 ดอท ลามิตาบิวตี้ ดอท คอม นั่นเองค่ะวันนี้โชว์ได้กับอาจารย์อาจารย์สรรชัยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเบรกหนึ่งขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับอาจารย์ค่
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าสำหรับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆให้ได้ติดตามกันกับช่วงนี้เลยนะจ๊ะเอ้ยอย่าพลาดจากกลับมาค่ะ
เปิดโอกาสให้เพื่อนไทยมีเงิน